สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับกันมาอยู่ในช่องไซแอนตี้ Channel นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมแต่งตัวผู้ชายกันนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งแต่งตัวกันเลยนะคะ อ่ะ โฆษณามาอีกแล้วจ้า แล้วคือฉันต้องออกอีกแล้วอ่ะ คือแบบโฆษณามาเลยบ่อยมากเลยอ่ะ แล้วเนี่ย อือหือ มาแรงใส่ทางโค้งเนาะ มาแรงเนาะ คือแบบ เออแบบอุ้ยสีผิวน่ารักมากๆ แล้วดูทรงผมดิทุกคน คือทรงผมโคตรเยอะอะดูดิ แบบอันตรพานก็มีนะ แบบหล่อๆก็มีอ่ะเนี่ย อันนี้มัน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 ทรงทรงทรง ไม่บอกดีกว่า ทรงทรงอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวไม่บอก ไม่บอกเดี๋ยวช่องบินนะคะ อ่า ข้างหลังเหรอ ทรงผม อันนี้มันเป็นผู้ชาย หัวกลมๆหน่อยอ่ะ กลมๆหน่อยอ่ะ เราไม่ต้องการข้างหลังนะคะ คือเราชอบสีแบบนี้ นี่ ใช้ตาแบบไหนดีอะตาผู้ชายอะ นี่ตาแบบนี้น่ารักดี ตาผู้ชายนะคะ นี่เราจะเอาตาเหมือนที่เราเนี่ยได้แต่งผู้หญิงไปในดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะคะทุกคนแต่ว่าเอาตานี้ไหม คิ้วคิ้วคิ้วมันคือคิ้วนะคะไม่ใช่ตานะอย่าเข้าใจผิด ไหนคิดว่า นี่ อันนี้เราก็จะมีปาก ปากผู้ชายเนี่ยมีเยอะกว่าผู้หญิงอีกนะ คือแบบ ก็คือแม่เราลบของผู้หญิงไปนะคะ แล้วก็เลยจะก็เลยมาลองโหลดของผู้ชายบ้างอ่ะ ไม่เชื่อว่า ไม่น่าเชื่อว่าของผู้ชายจะเยอะขนาดนี้นะ มันก็แบบ สวยอะคือแบบสวยอะดีมากๆอะแบบ เนี่ยเสื้อผู้ชายก็แบบโคตรผู้ชายเลยอะทุกคนคือแบบ โอปป้าสุดๆอะ โอปป้าสุดๆ คือโอปป้าสุดๆค่ะแม่ โอปป้ามากค่ะแม่คือแบบ เนี่ย เนี่ย เสื้อคลุมก็ไม่ก็น่ารักไปป้า เราจะเอาเป็นเสื้อก่อนแล้วกันนะคะ เสื้อที่เราจะเอาเป็นมันมีหลายแบบนะ เสื้อที่เราชอบอะ เสื้อยืดแบบนี้เลย เสื้อคลุมเหรอ จะไม่ชอบผู้ชายสไตล์แพงๆกริด แพงๆ อ่ะ เลือกได้แหละ เราเป็นอันนี้แหละ กางเกง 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 คือกางเกงเป็นอะไรที่เลือกยากมากๆอ่ะ นี่ ถุงเท้าไม่ต้องใส่
เป็นไข้นี่โควิด
ผู้ชายก็ต้องใส่แบบ
เป็นไข้เนี่ย เห็นซับใหญ่ลูกหลานมาจากปทุมกับคนเฒ่าเจ็ดสิบสอง
<laughs> อันนี้พ่อแม่ อันนี้ แม่กับคุณตาของเราคุยกันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเป็นอะไรนะ ฉันไม่เอาหนวดอ่ะ เอาแว่นอ่ะได้ไหม
ได้ออกไปไหนไหม
แบบ ขอไม่ใช้นะกันนะคะ หมวก หมวก หมวกคือดีแม่ แม่ ไปเรียกรถโรงพยาบาลมาหน่อยสิ คือสวยแบบ สวยขี้แตกขี้แตนน่ะ สวยแบบหล่ออะแบบแบบแบบ หล่อขี้แตกขี้แตนน่ะ หล่อเกิน หล่อมากค่ะแม่ เนี่ย ใส่สร้อยโคตรหล่อเลยว่ะ สร้อยเนี่ยเออสร้อยนี้เลย อ่ะ มันจะใช้เป็นกระเป๋าเหรอ กระเป๋าผู้ชายอ่ะมันมีน้อยนะ มีน้อยมากๆเลยกระเป๋าของผู้ชายอ่ะ อันนี้ อันนี้มันยังไม่อ่ะ กระเป๋าอ่ะ มันเกะกะไหมเมื่อ งั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อคลุมก่อนแล้วกัน มัน อันนี้ดีไหม ถ้าเป็นอันนี้เสื้อข้างในก็ไม่ต้องใส่เงี้ยปะ เออหล่อ แบบผมเป็นสายสไตล์ สไตล์ตามเทรนด์ตามเทรนด์ ตามเทรนด์ครับ ผมเป็นคนตามเทรนด์อ่ะ ผมแบบ ไม่อะไร มากๆหรอก ผมไม่ใช่เรื่องมากอ่ะ เออ ผมต้องมีปีก ผมไม่มีดีกว่านะคะอืม yes นะคะ yes แล้วก็ เก๋หนึ่ง อ่ะอันนี้เราจะมาเล่นกันนะคะมาดูกันว่าเราจะไปถึงตรงนั้นอ่ะเราจะไปถึงแล้วเราจะมีไหมเราจะได้ของขวัญไหม เฮ้ยมัน พี่ดีมากแม่ สองชึบ สอง คือแบบ ได้สี่ใช่ไหม วิใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว สามหนึ่งสองสามอุ้ยมันเลยอ่ะทุกคนทำไมอ่ะ ทำไมมันเลยอ่ะ ห้าหก สองได้ของขวัญแล้วค่ะทุกคนหนึ่งอันนะคะ คืองั้นเราลองกดหกแล้วกัน
สวัสดีค่ะน้องลูกหมูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้หมูด้วยนะคะ กับบทเพลงเจ็บที่ไร้ร่องรอยนะคะ ร้องผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไร ไม่เข้าใจความเจ็บนี้
<laughs> แล้วก็ดีกัน ไปดีกว่า อ่ะ หนึ่ง ของขวัญเปิดดิ เปิดหน่อย ต่อครับผม สี่สองสามสี่ อืม ขอให้มาอยู่ตรงนั้นอะแล้วเป็นสามอะเออ อ่ะคนต่อไป หนึ่งสองจั่ว แล้วก็จะเล่นต่อไปแบบไม่รอคอยเฮ้ยขอให้ได้หนึ่งได้หนึ่ง หุ้ยหกเลยเหรอ อือหือเลยทุกอย่าง คือเลยทุกอย่าง งั้นเราขอกลับไปแล้วกันนะคะ จะออกไงวะเนี่ย ออกไงวะ ออกไงวะ เนี่ยทำไมอ่ะ โอ้ว้าด้วย แล้วก็เล่นเงี้ยเหรอ อ่างั้นสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ